สวัสดีค่ะ อันนี้เครื่องคูโบต้า เป็นตัวสองสูบสิบสองแรงนะคะ รุ่น แซด สี่แปดสอง สภาพเครื่องก็สวยๆ ใหม่ๆเลย มาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้มีท่อครบ อ่ะ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะคะ ติดง่ายนะ อ้าว เดี๋ยวดูนี่ค่ะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องขึ้นเลี้ยงวาล์วดีนะ ไม่มีไอ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวดูไอระบาย ไม่มีไอระบายนะ ดูท่อไอดีค่ะ อันนี้ท่อไอดียังใสๆใหม่ๆอยู่เลยขาวๆ เครื่องเร่งดีไม่มีควัน อ้าว เดี๋ยวติดอีกรอบนึง เครื่อง เบาไม่ดับนะ นี่นะคะ สวยๆ ร้านบางใหญ่เกษตรยนต์ค่ะ